ครับ ปกติงาน Startup Thailand แล้วก็งาน Innovation Thailand ที่เราจัดขึ้นทุกปีนะครับก่อนโควิดก็จะเป็น ไฮไลท์ประจำทุกปีในการที่จะเอาผลงานทางด้านนวัตกรรม แล้วก็ธุรกิจที่เราสนับสนุนที่เกี่ยวข้องกับ Startup SME แล้วก็บริษัทSocial Enterprise ต่างๆ มานำเสนอ ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ทำให้เราเนี่ยเงียบหายไปสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่า ระบบนิเวศทางด้านนวัตกรรมและสตาร์ทอัพของประเทศไทยจะหยุดอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นในปีนี้ก็เป็นปีที่เรากลับมา ทำกิจกรรมนี้อีกนะครับเป็นต้องบอกว่าเป็นครั้งที่กลับมาเป็นปกติแล้วนะฮะก็จะมีการจัดงานทางกายภาพมีบูธกว่า 300 บูธนะครับในการที่จะ นำเสนอไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพ SME Social Enterprise หรือบริษัทขนาดใหญ่ทั้งหลายที่ทำเรื่องนวัตกรรมครับก็คิดว่างาน Startup and Innovation Thailand Expo เนี่ยก็จะเป็นงานที่รวมเอาทุกภาคส่วนรวมทั้งหน่วยงานราชการและสถาบันการศึกษาเนี่ยเข้ามาไว้ที่เดียวกันในการนำเสนอความสามารถทางนวัตกรรมของประเทศไทยครับ
อย่างปีนี้มีนวัตกรรมหรืออะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะที่จะนำมาโชว์ภายในงาน
ไฮไลท์ในปีนี้นะครับธีมก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ partnership ความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชน เพราะฉะนั้นนวัตกรรมที่เราอยากจะนำเสนอตัวแรกๆเนี่ยก็คือนวัตกรรมการบริการภาครัฐ ก็จะเห็นได้ว่าทางกพร.ก็คัด หน่วยงานราชการนะครับที่ทำนวัตกรรมอยู่และหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าหน่วยงานราชการก็เป็นผู้ทำนวัตกรรมเช่นกันเนี่ยมาโชว์นะครับก็จะมีผลงานด้านนวัตกรรมให้การบริการสาธารณะ เป็นนวัตกรรมประเภทแรกนะครับที่ผมเชื่อว่า ไม่ค่อยบ่อยที่เราจะเห็นเรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องธุรกิจ นวัตกรรมกลุ่มที่ 2 ก็หนีไม่พ้นนะครับเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นมาในอุตสาหกรรมด้านอาหาร อุตสาหกรรมด้านเกษตร รวมทั้งอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ bio-based ทั้งหลายเนี่ยแหละที่เกิดจากตัวสตาร์ทอัพเกิดจากบริษัท SME ทั้งหลายนะครับที่เราให้การสนับสนุนมาตลอดเนี่ยก็จะนำมา showcase ด้วยรวมทั้งตัวนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีขั้นสูงทั้งหลายนะครับอย่างน้อยก็ถือว่าครบนะครับทั้ง 360 องศาทั้งนวัตกรรมที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีรวมถึงนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการสาธารณะกับภาคประชาชนครับ
คาดว่าจะมีผู้ที่เข้าร่วมงาน
ใครก็จะมาชมงานวันนี้บ้างอะคะ
นะ
เยอะไหมคะคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานประมาณเท่าไหร่คะ
เราก็หวังว่าอย่างน้อยก็น่าจะสัก 4-5 หมื่นคนมั้งครับ <laughs> ทุกปีก็ประมาณขนาดนั้นนะครับในช่วงปกติครับครับ
ใครควรจะมาชมงานอันนี้บ้างคะอยากให้เชิญชวน
อ๋อหลักๆเราก็อยากจะให้น้องๆนิสิตนักศึกษานะครับนักธุรกิจรุ่นใหม่หรือว่าคนที่กำลังหาโอกาสในการจะกลายพันธุ์ตัวเองมาเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของกิจการรวมทั้งนักลงทุนทั้งหลายที่มองหาโอกาสในการลงทุนกับธุรกิจนวัตกรรมนะครับก็จะเป็นกลุ่มสำคัญที่จะทำให้ระบบนิเวศของไทยเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมาและกลายมาเป็นระบบนิเวศสำคัญ Top 30 ของโลกได้ในอนาคตครับ
การสร้างแรงจูงใจที่จะทำให้เกิดสตาร์ทอัพใหม่ๆนี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สตาร์ทอัพใหม่ๆ ตอนนี้อาจจะต้องบอกว่าอย่าไปมองเรื่องของตัวคริปโตเคอเรนซีแล้วก็มาผูกกับสตาร์ทอัพมากนักนะครับ เพราะว่าสตาร์ทอัพ มีหลายส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกตัวคริปโตเคอเรนซีหรือว่าเงินสกุลดิจิตอลทั้งหลายเนี่ยมีสตาร์ทอัพที่ทำเรื่องการแพทย์สตาร์ทอัพที่ทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกี่ยวข้องสังคม เรื่องการให้บริการสาธารณะเรื่องของ ตัวเทคโนโลยีอื่นๆที่ไม่ใช่ดิจิทัลก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารเรื่องเกษตรนี่ก็เยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นโอกาสสำหรับผู้ที่อยากจะเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่เรื่องดิจิทัลอย่างเดียว มันไม่ใช่ดูแค่เรื่องของบิตคอยน์เรื่องของพวกนี้ อยากจะให้น้องๆนิสิตนักศึกษารวมทั้งผู้ประกอบการที่เคยทำธุรกิจแบบเดิมแล้วไม่โตเนี่ยเข้ามาเป็นสตาร์ทอัพเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ทำงานร่วมกับบริษัทขนาดใหญ่ของไทย ซึ่งก็ยังมีบริษัทขนาดใหญ่ของไทยหลายแห่งเนี่ย ให้การสนับสนุนสตาร์ทอัพอยู่นะครับ รวมทั้ง SME ที่มีโอกาสเติบโตทางด้านเทคโนโลยีด้วยครับ อยากจะให้มองว่าเป็นบริษัท tech company จากประเทศไทย
ถ้าพูดถึงพัฒนาการหรือว่าการยกระดับเมืองนวัตกรรมของ ไทยเรานิดนึงครับ
เมืองนวัตกรรมของประเทศไทยนะครับ ตัวเลขล่าสุดเนี่ยกรณีของเมืองสตาร์ทอัพเนี่ยที่เขาจัดมาเนี่ยประเทศไทยจาก top 1,000 เมืองเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด 4 เมืองนะครับ กรุงเทพเลื่อนจาก 99 มาเป็นอันดับ 74 ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยภูเก็ตเชียงใหม่ แล้วก็พัทยานะครับ เพราะฉะนั้นเมืองที่เป็นเมืองที่เกี่ยวข้องกับสตาร์ทอัพและอินโนเวชันที่อยู่ในแผนที่โลกตอนนี้ในประเทศไทยมี 4 แห่ง แน่นอนนะครับกรุงเทพเนี่ยจะโดดห่างจากอีก3เมืองเยอะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเร่งสร้างระบบนิเวศทางด้านนวัตกรรมและสตาร์ทอัพไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับที่เชียงใหม่นะครับที่ภูเก็ตและที่พัทยาเนี่ยทำให้มีโอกาสในการเติบโตนอกกทมให้มากขึ้นครับ
เราตั้งเป้าไหมครับว่าเราจะขึ้นไปสู่อันดับสูงสุด ที่เท่าไหร่กี่ปียังไงครับ
ตัวเป้าหมายเนี่ยมันต้องแยกกันระหว่างเมืองนะครับกรุงเทพตอนนี้ 74 แล้วเราก็คงต้องเซตเป้าใหม่นะครับว่าตอนแรกที่เซตเนี่ย เราไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาเร็วขนาดนี้นี่ก็คงต้องไปเซตเป้าใหม่ เชียงใหม่อยู่อันดับ 500 กว่าคงต้องให้เป็นอันดับ top 300 ทั้งหมดทั้ง 3 เมืองให้ได้นะครับ ในภายใน 5 ปี
ฝากเชิญชวนครับมาเที่ยวงานนี้มีที่ไหนจัดเมื่อไหร่ครับ ฝากเชิญ
ที่ไหน
งานครับฝากเชิญชวน
ครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมงานนี้เป็นงานฟรีนะครับจัดที่ศูนย์เศรษฐกิจระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 เดือนนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านเข้าไปดูในเว็บไซต์ของงานได้นะครับสนใจส่วนไหนก็เข้าไปลงทะเบียนได้นะครับทุกอย่างฟรีหมดครับแล้วเจอกันที่ศูนย์เศรษฐกิจครับ